ชีวิตจะมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ถ้าคุณรู้ความลับเรื่องนี้ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่นะคะนักการตลาดและคนที่ประสบความสำเร็จจะรู้ดีกับคำว่าค่าเฉลี่ยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องการให้ตัวเขาเองประสบความสำเร็จ เพียงหนึ่งครั้งเขาจะนะคะรู้ว่าค่าเฉลี่ยมันอยู่ที่ลงมือทำสิบครั้ง ผลของความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในหนึ่งครั้งค่ะ และในทางกลับกัน ถ้าต้องการความสำเร็จที่มากขึ้นนะคะจำนวนสิบครั้ง การลงมือทำนะคะที่เสมือนของการที่นะคะลงอย่างเต็มที่มันจึงเป็นการทำที่หนึ่งร้อยครั้ง ดังนั้นเมื่อรู้ค่าว่าค่าเฉลี่ยมันออกที่สิบต่อหนึ่งคุณจะได้นะคะมีความรู้สึกว่ามันเป็นปกติธรรมดา แต่ถ้าเมื่อไหร่ค่าเฉลี่ยที่มันออกมากกว่าสิบต่อหนึ่งถือว่าเป็นโบนัสที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ถ้าคุณนะคะสามารถใช้พลังจิตของคุณอย่างเข้มข้นในการที่สร้างเหตุการณ์สถานการณ์สอดคล้องได้ดั่งใจปรารถนาแล้วก็ค่าเฉลี่ยมันก็จะเกิดมากขึ้น ดังนั้นเวลาคุณใช้กฎแรงดูดก็เช่นเดียวกันค่ะ คุณก็จะมีในเรื่องราวสูตรนี้เคล็ดลับนี้เอาไปใช้ด้วยทุกอย่างเวลาคุณสั่งสั่งสิบอย่าง คุณได้หนึ่งอย่างถือว่ากำไรมากๆค่ะ คุณสั่งจำนวนมากขึ้น แต่คุณฝึกทักษะทางด้านนะคะสภาวะความรู้สึกเข้มข้นได้มากขึ้น ค่าเฉลี่ยสูงมากขึ้น คุณก็ถือว่าได้ของขวัญจากจักรวาลแบบฟรีๆนั่นเองค่ะ ขอให้เอานำไปใช้นะคะ แล้วคุณจะมีความสุขกับค่าเฉลี่ยในการที่คุณจะสร้างชีวิตของคุณค่ะ